เรียกได้ว่ากำลังเป็นกรณีที่มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์อยู่ในขณะนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้มีเพจดังอย่างเพจเจ๊มอยร้อยแปด ได้เผยเรื่องราวว่ามีไฮโซควงดาราสาวไปเที่ยวผับ แล้วเจอเพื่อนสาวผิวคล้ำเข้ามาทักทายตามประสาเก้งกวางบ่างชะนี ก่อนไฮโซหนุ่มจะเอาแก้วพลาสติกปาหน้าเพื่อนสาวผิวคล้ำ แล้วเอาขวดไปตีหน้าอีกรอบ ทำเอาเพื่อนสาวผิวคล้ำเลือดอาบจมูก หัวแตกนิดหน่อย โชคดีไม่เข้าตา ก่อนดาราสาวจะต้องมาขอโทษแทน ซึ่งต่อมาพบว่าเพื่อนสาวผิวคล้ำก็คือรัศมีแข และดาราสาวกับไฮโซหนุ่มที่กล่าวก็คือน้ำหวานเดอะเฟส และไฮโซแชมป์ ซึ่งรัศมีแขได้เผยผ่านรายการข่าวใส่ไข่ว่ามันเป็นความเข้าใจผิดกัน แต่ก็โดนตีเต็มๆตรงจมูก แต่ไม่เป็นอะไรมาก มีฟกช้ำบ้าง และมีเลือดกำเดาไหล ซึ่งตนก็ไม่เคยรู้จักฝ่ายชายมาก่อน ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตาม รัศมีแขได้กล่าวอีกว่า ตอนนี้ทางอีกฝ่ายก็ได้ติดต่อมา เพื่อที่อยากจะคุยด้วย แต่ตนยังไม่พร้อมคุย และอยากทำทุกอย่างให้ถูกต้อง โดยตอนนี้รัศมีแขกำลังรอเจ้าหน้าที่ตรวจสอบกล้องวงจรปิดในร้านเกิดเหตุอยู่ แต่ตนไม่ประสงค์จะดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุ ขอให้ขอโทษก็พอ ซึ่งก็มีแต่น้ำหวานที่มาขอโทษเอง เพราะรู้จักกัน